เนื้อหาที่เด็กๆจะได้เรียนรู้เนี่ยไม่สำคัญเท่ากับประสบการณ์ที่เด็กๆจะได้รับจากการที่เขาจะต้องจัดการตัวเองขับเคลื่อนตัวเองทำงานร่วมกับคนหลากหลายวัยคือการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หมายความว่าเด็กๆจะต้องขายเป็นทำบัญชีเป็นแต่ว่าทักษะทางด้านคนทางด้านของการจัดการตัวเองการจัดการเวลาการขับเคลื่อนตัวเองอะไรพวกนี้ค่ะคอร์สนี้ตอบโจทย์แม่ตรงนี้ค่ะ
มันทำให้เรารู้จักรู้ใจลูกเรามากขึ้น เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เขามากขึ้น เขารับฟังเรามากขึ้น เข้าใกล้กับคำว่าเรากลายเป็นเพื่อนกัน แม่รู้สึกว่าเรามองไปในเป้าหมายที่ไปในในทิศทางเดียวกันมากขึ้น
คือเป็นโปรเจกต์ที่ที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาช่วยในโปรเจกต์อะค่ะ เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญจริงๆ แล้วก็คือมิติของการทำธุรกิจจริงๆ ไม่ได้มีแค่มิติเดียวอะค่ะ การฝึกฝนตั้งแต่เด็กๆเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ แล้วก็จำเป็นมากๆ ให้เด็กๆมีความกล้าที่จะตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง แล้วก็คิดรอบคอบ
ครูก็คือใจเย็นแล้วก็เข้าใจในมุมของเด็กมากๆ ในการที่จะทำยังไงให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะผ่านในจุดอุปสรรคที่เขาไม่เข้าใจตรงนี้ได้
เหนือความคาดหมายคุณแม่เหมือนกันนะคะ มันเป็นพื้นที่ที่ทำให้เด็กเนี่ยมีทักษะเพิ่มขึ้นในหลาย ๆ ด้าน แล้วก็ทำให้น้องๆเนี่ยกล้าที่จะแสดงออก แล้วก็เปิดจินตนาการตัวเอง
มุมผมเองเนี่ยผมก็มองว่าเด็กเขาได้ประโยชน์ถึงจะไม่ได้ออกไปไม่ได้ทำสตาร์ทอัพอย่างน้อยเขาก็ได้วิธีคิดได้อะไรเงี้ยครับถ้าเทียบกับค่าคอร์สผมว่าถูกครับ <laughs> มาเรียนเลยครับ <laughs>